สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านร้านตัดผมจังหวัดชุมพรค่ะ ซึ่งนวัตกรรมที่จะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือไอศครีมพอเพียงค่ะ ค่ะ จากปัญหาราคาของไอศครีมตามท้องตลาดที่มีราคาสูงนะคะทำให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้อไอศครีมมารับประทาน และอีกทั้งไอศครีมตามท้องตลาดเนี่ยมีสารเจือปนนะคะ ทั้งปรุงรสปรุงสีแล้วก็ปรุงกลิ่นนะคะทำให้ ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของนักเรียนนะคะ จากปัญหาดังกล่าวจึงทำให้ผู้บริหาร คุณครูและผู้ปกครองช่วยกันระดมความคิดที่จะผลิตไอศครีมขึ้นภายในโรงเรียนนะคะ โดยการนำวัตถุดิบจากท้องถิ่นนะคะ เช่นสับปะรด ข้าวโพด กล้วยนะคะ มาผลิตเป็นไอศครีมขึ้นนะคะ เพื่อจำหน่ายให้แก่นักเรียนภายในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนภายในโรงเรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการผลิตไอศครีมด้วยนะคะ เพื่อเสริมสร้างเป็นรายได้ให้กับนักเรียนนะคะ จึงทำให้นักเรียนภายในโรงเรียนได้รับประทานไอศครีมที่มีราคาถูก และมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ และได้มีการบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้ตาม 8 กลุ่มสาระดังนี้ค่ะ 1. กลุ่มสาระสังคมศึกษา ให้มีการสำรวจวัตถุดิบในท้องถิ่น ที่จะนำมาผลิตไอศครีม 2. กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ในการคิดอัตราส่วนของส่วนผสมต่างๆ 3. กลุ่มสาระภาษาอังกฤษ ในการใช้คำศัพท์ที่เป็นส่วนประกอบในการทำไอศครีม 4. กลุ่มสาระภาษาไทยและกลุ่มสาระศิลปะนะคะ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำแผ่นป้ายโฆษณาเชิญชวน ในการรับประทานไอศครีม 5. กลุ่มสาระสุขศึกษา ให้นักเรียนได้รู้ประโยชน์ของสมุนไพรที่ใช้ในการทำไอศครีม และโทษของการรับประทานไอศครีมที่มากจนเกินไป นะคะ 6. กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกอาชีพและหารายได้เสริมระหว่างเรียน และ 7 กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ในกระบวนการขั้นตอนในการทำไอศครีมค่ะ